กับสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็เดินทางมาที่ ไอ้หน้าช่างเฉยแล้วก็หน้าแม่นาคน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ จังใดก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่าละค่ะ ค่ะจังใดพ่อแม่พี่น้อง FC ก็จังติดตามรับชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่าแตงโมกับยิ้มสิมีแนวทางให้พี่ให้น้องไปจังใดเนาะค่ะ ค่ะก็ได้ตามช่างเฉย กับแม่นาคน้อยเนาะค่ะนะค่ะ ที่ออกมาหน้ามาเล่นให้เล่นหน้าเนาะค่ะ ค่ะ หาคลิปให้พี่ให้น้องไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะทำซ่า แม่คู่กับปูมาค่ะ ค่ะจังใดก็จังติดตามคลิปต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็น่าอัศจรรย์เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ไฟไหม้ป่าค่ะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มเล่ารวยเนาะครับเนาะได้มา
ค่ะไฟไหม้ป่าแต่บ่ไหม้โพ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
เล่นหน้าสร้างเสยเนาะครับเนาะกับนาคน้อยได้มาเก็บบักกอกเก็บผักอีตู ครับกับไปเรียนบ้านสร้างเสยเนาะครับนำ คำเรียกร้องของ FC ให้ตามสร้างเสยความฝันสร้างเสยแต่มื้อนี้ เมื่อวานนี้สร้างเสยก็ได้มาหน้าเนาะครับไฟไหม้ป่าเป็น ดอนอยู่หน้าเพิ่นเป็นโพ่นเนาะครับเนาะ โพ่นไฟบ่สามารถสิไหม้ได้ครับ
ไฟไหม้ป่าเป็นดอนอยู่โพ่นเนาะค่ะ แต่
ครับก็น่าเหลือเชื่อ
น่าอัศจรรย์เนาะค่ะเนาะน่าเหลือเชื่อเพราะว่าโพ่นไฟบ่ไหม้ค่ะ
ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ช่องยิ้มเราด้วยนะครับเนาะ
บ่แม่นว่าไฟ
ไป
บ่ไหม้โพ่นเด้อค่ะ
ตามตั้งตั้งเตือนชวนมาขอสุขขอลาบน้ำ
<laughs> ไฟบ่ไหม้โพ่นนี่แล้วค่ะแต่ว่า
ปู หวานมากเลยนะครับเนาะ ตามนั่นกันว่า
มันก็มีเดี๋ยวแตงโมสิไปถ่ายภาพให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
ได้สุขขอลาบ ตั้งเฉย ครับนางร่ำแม่คู่แล้วครับ เบิ่งความทุ่มเทของนางร่ำใน แม่คู่นะครับเนี่ย จะทุ่มเทนะครับเด้อเพิ่นสิร่ำให้แม่คู่บ่ได้เด้ ครับ อันนี้ก็นางร่ำแม่คู่นะครับเด้อมานำกันหลายผู้หลายคนมาเล่นทงไห้ทงหน้านะครับเนาะ นาคน้อยหมุนออกก้อนหมู่ครับ
หนูโทรมายังก่อน
โอ้อันนี้เป็นดอนปูนะครับเนาะ
หลาบ่ได้ยิน
โอ้
พอไม่ดูหลา
ขอ ตัวขอลาบน้ำปูนะครับเด้อ
หนูเฟิร์นบอก ค่ะ
กลับมาตามทุกช็อตนะครับเนาะ
มันนี่เด้อ ค่ะใบไม้หนาๆแต่ไฟก็บ่ไหม้เข้ามาเนาะค่ะเนาะค่ะ
มาขอตัวขอลาบอ๋อครับอยู่หน้านาคน้อยนะครับหรือว่าหน้าสร้างเฉย
ไฟดับบ่เฮียน
ผู้แดงกัดกว่า
ไฟหน้าเฮียนดับ
ครับเดี๋ยวมาตรงไห้ตรงหน้ามาเก็บบักกอกด้วยครับเนี่ยบักกอกมะกอกมะกอก
พี่ก็มานั่งพี่ก็ได้
ครับ
ไปยกขึ้นเอาอยู่ในบาร์โอ้รายการแล้วเนาะ
เอิ้นพ่นยังกับนาคน้อยนี่
เดี๋ยวกลับ
พ่นปูบ่ โอ้พ่นปูตาเนาะครับเนาะ
ยึด คนปูตา
ค่ะโพ่นปูตาเนาะค่ะ
คนปูตาสมัย ของคนโบราณ
ค่ะ
ปูตาสมัยปูสังกะสายญาสังกะสีเนาะครับเนาะ
ครับอ้อมไปหมดเลยแต่ว่าพวกเขาในโพ่น
ครับว่าเขาในพ่นนะครับเงือดไหล
เขาในโพ่น
ไฟไหม้
ไม่อ้อมทง
ครับ พ่นนี่ไฟก็สามารถที่ไหม้ได้
อันนี้ก็ไม้อ้อมไปหมดเลย
ครับ
ได้ไม้แห้งแห้งหลายแม่นบ่หันอยู่นี่
แม่นค่ะ
ครับอันนี้คือโพ่นปูตาเนาะครับเนาะ
โอ้นปูตา
ครับก็ติดตามรุ่นไปนำกันเนาะครับ หนักหน่อยกับสร้างเสยเพิ่นสิทำ พิธีขอโชคขอลาภนำปู่ตาเนาะครับเนาะถ้าเพิ่นโปรดผายเพิ่น
โชคขอลาภ
โปรดภายลูกหลาน
น่าจะมาไหม
นะ
เจ้ามา
อันใดก่อน
เจ้ามาค่ะแม่
เอาเจ้าจุดรถ บ่ เอาอันไม้แค่อันเก่าเพี้ยน เขียนหยัง เอาอันไม้
เฮ็ดจังได๋
เคยลงคลิป
โอ้เหมือนดอกยาไม่ปูสูบหมดเลยตัวนี้
ให้จุดธูปบ่เฮ็ดจังได
เมื่อมันไฟมาเอายามาให้ปูมันเลย
อืม
สูบหมดเลย ไปสูบเอาเด้
ข้างหลัง
ธูปเสียงไทาย
บ่
สูบเสียงไข่บ่ได้ออกมาเนาะ
เนาะธูปเสียงไทายเนาะเอาลองอธิษฐานเอาเด้อสร้างเสยเจ้า
ครับ
ครับ ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันเด้อครับเด้อผมทั้งช่องยิ้มละรวยจะเอาธูปเสียงไทายนะครับเนาะขอน้ำปูน้ำยาเพิ่น เอาสร้างเสยครับ
ตั้งไว้อันนี้ต้นไม้ต้นนี้ เอาพิงต้นไม้
ทูบบ่
น้ำ
ครับก็ติดตามรับชมรับฟังไปนำกัน
เอาแล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก็ขอตั้งจิตภาวนาเนาะครับเนาะ ขอน้ำปูเพิ่น
หมดขอโทษ
กนาเรือเสือนะครับเนาะเพราะว่าอยู่โพ้นนี่ไฟไหม้มาก็ลุกแห้งแต่มีแต่ใบไม้ใบไหลแห้งๆแต่บ่สามารถ สิไหม้ได้ครับกนาเรือเสืออีหลี
บ่เป็นหยัง
ไหม้อ้อมหมดเลยครับไหม้อ้อม
ไหม้อ้อมเบิดเลยครับ
ทิศทุกทิศเลย
ครับ
เวียนไปในกลางโพ้น
ครับผมมาตั้งจิตอธิษฐานซอยกันเด้อครับเด้อเพราะว่าเศรษฐกิจจังซี่เฮาก็เพิ่งบุญบารมีปู่สังสาญาสังกะสีผู้เพิ่น มีอิทธิฤทธิ์อยู่นี่แหละครับ
หูแก้วตาทิพย์หูแก้งตาไก่เนาะค่ะเนาะค่ะจังไดก็
เพิ่นหูแก้วตาทิพย์เนาะครับเนาะ
ร่วมอธิษฐาน
ขอเพิ่งลูกหลานก็ขอเพิ่ง
ไปนำกันเนาะค่ะ
ผ้าใส่บุญบารมีปู่นี่ล่ะขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ
ค่ะ
ทั่วหน้าทั่วตา
ครับคันอยากได้อิหยังก็ไปเข้าฝันสร้างเสยเด้อปู่เด้อครับ
ค่ะ
ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ รอลุ้นเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ
สู้สู้สู้
นาคน้อยกับช่างเสยเพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานขอนำ ปู่ตาอยู่โพนนาเนี่ยเนาะครับเนาะก็เป็นเรื่องนาเรือเสื้อครับ เพิ่งไฟใหม่เข้ามาดูครับแต่ว่าอยู่หม่องโพนนะครับเนาะอยู่หม่องโพนบ่สามารถที่ใหม่เข้ามาได้ ครับก็มารอเลขธูปไปนำกันนะครับเนาะ ว่าปู่เพิ่นสิโปรดภัยตัวใด ให้ลูกหลานตัวใด เพิ่นอยากได้เฮียนใหม่บอกกันบอกตามตัวตรงๆเนาะช่างเสยเนาะ
แม่นครับให้ลูกให้หลานได้สามตัวรถผู้เอ้ยเฮ็ดให้อยู่งามๆ
ครับ
มีบาง
ครับ
ได้บาท
อย่างผิดพลาดลองอีกครั้งนะ
มันค่อยสิมีทุนมีฮ้อนนะครับเนาะ
ว่าฝนก็หัวใส่แล้วอยู่หลังนั้นหลังเก่า
ครับ งานเพิ่นหลังนี่เฮ็ดแตะโดนเลยเนาะครับเนาะช่างเสยเนาะ
มาก็เห็นจังซี่รถครับ
โอ
มาก็เห็นเป็นจังซี่รถแต่สมัยใดก็เพิ่นเฮ็ดให้
้จน จนโค่นหุ่มเราไปเนาะ
ครับ
บรรยากาศเลยครับเด้อ
เป็นเคียเป็นอิหยังผู้ใดก็เฮ็ดของเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นทางหลายด้วยจังซี่นะ
โอ้เพิ่นแพงหลายต้องเป็นซุ่มเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับแต่ ไฟเพิ่นก็บ่ให้ไหม้เข้ามา
ครับ
ค่ะ
อ้อมหมดไปหมด
ถ้าเขามาก็บ่แม่น ธรรมดาเดะเนาะ เบิ่งมีแต่หญ้าแห้ง
ค่ะ
มีแต่งาแห้ง
ครับเออ
ลมใบไม้แห้ง
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะค่ะแต่มันก็น่าอัศจรรย์ใจอีหลีค่ะเพราะว่า
ครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครับโคตรนี่
ครับ
ใบไม้นี่ก็เต็มไปเบิดค่ะ
ครับแต่ไฟบ่ใหม่
มันจะไหม้ค่ะจะไหม้ไปเบิดค่ะ
ไฟใหม่บ่เข้าเลย
ไฟใหม่มาบ่ได้แม่
จะยกเว้น
ใหม่บ่เข้า
แตงโม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มอดไปซื่อ
ครับ เอาครับมาลุ้นกันนะครับเด้อ
หาเบิ่งกันนะ
เอา
เอาลูกกับเทียน
ฮะ เดี๋ยว ช่วงแรกช่วงคุณละนั่นมันแรกช่วงคุณ เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นพักผ่อน
ครับ ให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาเด้อปูเอาสามตัวแจ้งแกงรถเด้อปูค่อยสิมีทุนมามีฮ้อนมา
อย่าเฮ็ดไฟไหม้บ้าน
ครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้
เพิ่น
เพิ่นหวงให้เด้
อยู่เพิ่นนั่นไปอยู่ ข้าวนึงบ่ ยืดเข้ามาข้าวนึง
โอ้เพิ่นส่วนอยู่บ่ครับ
พูดอยู่
โอ
ยืดเข้ามาข้าวนึง้
ครับเพิ่นมาส่วนเพิ่นมา
เพิ่นมาบอกให้อยู่เย็นเป็นสุขละ
สัมผัสมาบอกอยู่ คือว่าตั้งจิตอธิษฐานไปคือว่าเพิ่นรับทราบอยู่เนาะทางเสยเนาะ
ครับผม ครับรับทราบครับเพิ่นรับทราบอยู่
ครับ เพิ่นรับทราบอยู่
ธูปเขาเบิดแล้วบ่คะจุดธูป
นี่ลูกหลานพวกลูกพวกหลานบ่ได้มาลบดูเด้อปู่เอ้ยพวกลูกหลานมาขอโชคขอลาภครับโปรดภัยพวกลูกพวกหลานในแห่งทุกข์แห่งยาก
เอาธูปตัดหัวลงไป
บ่ครับต้องนิทานนั่นล่ะ
เย็ดตีลังกาเนาะค่ะ
เกียรตีลังกา
เอ้ย
ครับ
ขอธูปนี่
79
ครับ
ค่ะก็อัศจรรย์อีกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าธูปตีลังกาค่ะ หนึ่งสอง
ปู่เพิ่นเป็นคนสมัยเก่าสามตัวเน้นๆเลยเด้อปู่เด้อครับมาเบิ่งเลยมาชมมานํกันเนาะครับเนาะ
เพิ่นสมัยตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นอันนี้เราก็มาบอกเลขเรื่อยเด้เนาะ มาบอกเลขดูดู
สาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อปู่
ปูเป็นเลยเนาะปูค่ะแตงโมพารวยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อค่ะ ที่ต้องปิดเสียงเนาะค่ะเนาะค่ะจึงไดก็ติดตามรับชมรับฟังต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะจึงไดก็วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะค่ะ
โปรดภัยพวกลูกพวกหลานนี่เด้อปู่เด้อ
ยังสิเว้ากับลูกบ่
เพิ่นยังเว้าบ่ได้ดอกเพิ่นมาบอกซื่อๆว่าเพิ่นดีใจที่มื้อนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าเข้ามา
เป็นลูกเป็นลูก
เจ้าก็มีลูก เจ้าเป็นลูกชายเพิ่นแต่จ้าแต่กี้สิกระหะชิโมโอจินาสกยาแต่ชาติปางก่อนเนาะเราก็บ่ยึดติดแต่ว่ามันมีความรู้สึกจั่งซั้น
ครับก็ฟังไปนะครับ
เพิ่นก็มาเนาะก็มาซูน
อันนี้คือปู่เพิ่นเนาะครับมาซูนแต่ว่าเพิ่นบ่สามารถสิเว้าได้เด้อครับ เด้อครับเพิ่นมาซูนลูกซูนเต้าเพิ่นแต่สากปางก่อนครับเพิ่นสัมผัสได้
สาธุสาธุสาธุเด้อแตงโมขอ
เพิ่นดีใจที่เห็นลูกเห็นเต้าเห็นหลานมา
พอ
แตงโมบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาขอโชคขอลาภ
เพิ่นเว้า
มาขอคารวะสาธุ
ไปว่าตอนใดเพิ่นบ่ได้เว้าเด้ล่ะเพิ่นมีแต่ให้
บ่มีจังไดเพิ่นมีแต่เว้าแต่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเป็นพ่อ
นะ
มีแต่อีพ่อ อีพ่อคืออยู่เถียงนา
คือเว้าลาว แสดงว่าเป็นคนสมัย
สมัยเก่า
คนสมัยเก่าสมัยแก่
อีพ่อ
ครับ
อีพ่อ
เห็นบ่สมัยนางคำแก้ว เห็นบ่สมัยแต่สมัยถึงครับ สมัยเก่าสมัยแก่
ค่อยๆเอิ้นเขาพ่อเอิ้นอีเด้อ
โอ้ เอิ้นอีพ่อเนาะครับเนาะ เราก็มารอลุ้นตัวเลข เอาเลข 7 เอา 9 เนาะครับเนาะ 9
ค่ะ บ่ 9 กับ 0 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
97 เนาะครับเนาะ 97 มันตีลังกาเนาะ ครับ กับแปลคือกันกับหัวตะเห็นเลขตีลังกานะครับ <laughs> ตั้งช่องของหัวตะเห็นครับ ปักถือกลางอยู่ว่าเลขตีลังกาครับ
สมัยเพิ่นสมัยเก่าเนาะ
เออ คนสมัยเก่า เอาดีๆ เด้อปู่เอ้ย เอามันสามตัวตรงๆ โลดให้พวกลูกหลานฮ่างมีดีได้โลด จะได้มาเฮ็ดมาสร้าง เฮ็ดบ้านหลังใหม่ให้เด้อครับเด้อ
โอ้ จะได้นำว่าสิเฮ็ดบ้านใหม่ให้งาม
ก็เป็นน่าเหลือเชื่อเนาะครับ เบิ่งไม้หยังเพิ่นเคลียร์ไม้ บ่มีหยังมาซูนมาต้องเลยนะครับเด้อ เป็นอย่างสวยงาม เป็นคือแบบบ้านเพิ่นเฮ็ดคุ้มไว้เนาะครับเนาะ
เพิ่นคือบ่ทันได้เฒ่าปานใดเนาะ
เพิ่นหนุ่มอยู่
บ่ทันได้เฒ่านะ
อืม
เพิ่นเสฟัน โอ้ ฟัน ยายคำฟัน
ค่ะ นี่เด้อค่ะ เลขธูปค่ะ จังใด FC ก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังรอลุ้นโตใหม่ไปอีกค่ะ
8
7 8
297
แม่นบ่ ผมว่า 3 เด้ครับเด้อ
ค่ะ รอลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
รอลุ้นนำกัน
ลุ้นอยู่
เอา นาคน้อยกองก้นเบิ่งแล้วค่ะ
เจ้าก็ได้
ขนาดนั้นก็ได้
ให้ใหม่หมดก่อนก็ได้
เอาสอง สองบ่กลับ
สองคนเบิ่ง
ช่องยิน
บ่ สองบ่กลับเด้
ค่ะ เลข 2 เนาะค่ะ 9 9 ก็กลับหัวเนาะค่ะ 7 ก็กลับหัวค่ะ
ตัวสองบ่กลับ
สองบ่กลับเนาะค่ะเนาะ
ลูกหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ
แต่เจ้าเงิดบ่ ค่ะ เจ้าเงิดบ่ สองบ่กลับหัว
เออ สองบ่กลับ เพื่อมันกลับ
ผมเงิดด้วยกัน
267
7
บ่ หกนี่มันสิเป็น
หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้
ค่ะ หกก็อาจจะเป็นเก้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
มีคือเจ็ด เจ็ดกลับ
เออ มันจะเจ็ดกลับ
แต่ว่าตัวอื่นบ่กลับ
เจ็ดกลับนี่เป็นหนึ่งเลยบ่ครับ
เป็นได้
มันกลับแหม
แม่น
เป็นหนึ่งก็ได้
เอามัน เดี๋ยวนะ
เป็นหนึ่งก็ได้
เออ เพราะว่ามันกลับแหม
คือกัน สั่นมาค่ะ
เอาเจ้าสมมุติว่าไปติ
เลขเจ็ดกลับหัว
ปล่อยให้ลูกผู้แพ้ว่าซั่น
19 192 แล้วก็ 1162 สิแม่
แม่น เป็น 19 ก็ได้ ก็จะ
ครับ
ตรงกันคักเนาะ
ครับ
19 แม่น หายฝนเลย
เป็น 19 ก็ได้เด้อ เอา
เดี๋ยวถามเบิ่งไฟเพิ่นก่อน ให้มันดับ เพราะว่า
สอง
ไหม้ป่า
สูตรมาบ่ดับก็เป็นตัว
เป็น 29 ก็ได้เนาะ เป็นเขาก็ได้อีกส่วน
ไหม้หมดเนี่ย
มือ
ค่ะนี่ส่วนเลขธูปเนาะค่ะ
อันนี้เรา
คือเลขธูปก็ได้กลับหัวเนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่งบอกเพิ่นอาจสิบ่งบอกให้ก็ได้นะครับเพราะว่าให้กลับหัวกลับหางเอา
ยังไง FC ก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ
อืม
ครับเพิ่นอาจ
แม่นให้กลับไป
ครับ
ค่ะ
เก่า
ครับ
ปู่เพิ่นก็บอกตรงๆบ่ได้เนาะ
คือกันนั่น ตัวแรกเพิ่นบอกว่าให้กลับ
ครับเพิ่น
ค่ะจั่งใด FC ก็จั่ง
ครับกับเบิ่งเอานะครับเด้อนี่นะครับเด้อ
พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
ให้กลับเอาเด้อลูกหลานเพิ่นสิว่าจั่งซี้
ครับ ปู่เพิ่นให้จังซี่นะครับเด้อก็ติดตามเบิ่งเอา
หก ก็เป็นเก้าก็ได้
ครับ FC ก็เคยเห็นด้วยกันบ่เคยเห็นด้วยกันครับว่าเลขกลับหัวกลับหางครับ ครับ FC ตีมาก็เป็นจังซี่ ครับตีช่างเสยกับนาคน้อยนะครับเนาะเพิ่นได้มาเที่ยวให้เที่ยวหน้าเพิ่นครับมาดับไฟซอยกันเนาะครับเนาะ ครับมาดับไฟซอยกันบัดนี้ โพ่นนี่ไฟบ่สามารถสิไหม้ได้ ครับก็น่าเหลือเชื่อครับเป็นโพ่นเก่าโพ่นแก่
หมองนี่คนบ่ได้ดับเลยมีคนมีแต่ปล่อยเลยหมองนี่แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไหม้
หมองนี้
เพิ่นบ่ให้ใหม่
เพิ่นบ่ให้ไหม้ได้ไหมครับ
ปูเพิ่นบ่ให้ใหม่เพิ่นให้
ก็น่าเหลือเชื่อนะครับเนาะอัน
ค่ะแตงโมก็
เว้นไว้
ทางซ่องสิซูมให้คักนะครับเด้อ
ส่อง ค่ะ
โอ้มานะช่วยลูกช่วยหลานแล้วก็บ่ไป
จึงได้ FC ก็ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนเลขธูปนี่ก็ปู่อาจจะให้กลับเอาเนาะค่ะเนาะกลับไปกลับมาเนาะค่ะ
ไม่เคยถามเลยมื้อแลง
จอไว้ครับตั้งซองยิ้มเรารวยได้
มันก็อยู่แต่โดนเนาะ
รู้สึกว่าเป็นตาย้าน <laughs>
จัดให้ ครับเต็มๆแล้วเนาะครับเนาะ
<laughs>
ความรู้สึกที่เฮามองเข้ามาคือสิรกอย่างเข้าบ่ได้แต่หั้นเป็นเข้าได้เนาะ
เบิ่งคักๆนะครับเด้อ
อืม
เบิ่งก็ยังมีหม้อง
เบิ่ง
เลข 7เป็น
ย่าง
เบิ่งข้างในนี่ยังแปลนอยู่บ่มีหยังสิได้โทษ
เลข1 ก็ได้เลข6 เป็นเลข 9ก็ได้ครับอาจตรงกับเลขปูตาปูชีพขาวนะครับเด้อเพราะว่าปูเพิ่นอาจจะให้ตรงตัวเดียวกันครับเพราะว่าเลข7กลับหัวนะครับเด้อทางส่องกับบ่เคยเห็นด้วยกันครับกับหัวตะพึง
อืม
แปลนเด้อล่ะฮะแปลน
เห็น ครับ
เพราะมันทางแปลนมีหยังอีกเด้
เนี่ย
ครับโอ
มีแฟน้
เป็นทางเปลี่ยนเลยนะครับเนาะ
หน้าบ้านเราสิแปลน
ครับ
เที่ยวบ่มื้อไปเที่ยวกับหมู่
หม้องอยู่เพิ่นเนาะ
มันอยู่เพิ่นแฟน
มองอยู่คนนะครับเนาะ
อยู่หน้าบ้านเพิ่นสิแปลนนี่ครับ
หม้องหั้นคือเป็นตานั่งดีแท้
เพิ่นนั่งอยู่หั่น
ดู
คนละหม่องคนนั่งอ่ะ
มาเพิ่นมานั่ง
หม่องคนนอน
ค่ะแตงโมก็ได้ซูมให้เบิ่งใกล้ๆแล้วเนาะค่ะที่
แปลนดีทั้งใน
นี่
ปู่ย่าเพิ่นให้เนาะค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะนี่ก็เป็นโพนปู่โพนย่าเนาะค่ะเนาะค่ะ
แปลนดีนะครับเนาะ
มึงบ่ได้เข้ามาเที่ยวเลยเพิ่นเอา
ของแม่นาคน้อยหรือของช่างเสยเนาะค่ะเนาะค่ะ โพนไร่โพนนาเพิ่นแตงโม ก็ได้เดินทางมาเบิ่งที่
ครับเด้อแปลนทั้งในแปลน
ได้ยินว่าไฟไหม้ แต่บ่ไหม้ค่ะ
หลานมีโชคมีลาภเอ้ย
แตงโมก็เลย
ฟาดใหม่ๆมาทำความสะอาด
พากันมาจุดธูปขอปู่ขอย่าเพื่อปู่ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ
ข้อยก็เลยได้ไปจีบ เออ
261นาทีก็ได้ครับ
แต่เขาจุดข้อยก็สิยืนเบิ่งซื่อๆก็มีความรู้สึกว่ามันก็แบบ
ทางช่องก็ขอให้ FC ทุกคนสุขประมาณนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็กราบขอ
มาคุยมาเว้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอให้พี่น้อง FC ทางบ้าน
โอ
ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยแล้วก็ขอให้พิจารณาเบิ่งขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะค่ะจังไดแตงโมพารวยก็สิขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ
้ ที่
ก็โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ